กูจักปลุกพระยาบนกุ้งนี่ไอ้ลุกก็ลุกไอ้ตื่นก็ตื่น ไปอื่นนานมาสวะโหมปลุกวนะปลุกว่าพอปลุกวนะปลุกว่าแม่ปลุกวนะปลุกว่าครูปลุกวนะปลุกว่าเทวดาปลุกกูจะปลุกโดยลึกกูจะปลุกโดยลือกูจะปลุกโดยลึกกูจะปลุกโดยลือลึกไอ้ขึ้นมาลือไอ้ขึ้นมาลึกไอ้ขึ้นมาลือไอ้ขึ้นมาไอ้ขึ้นมาโดยหมาไอ้ขึ้นมาโดยอะขึ้นมาโดยอุหมาขึ้น อะขึ้นอุขึ้นไอ้ขึ้นโดยนะโบพุทธายะยะธาพุทธโมนะนะก็ให้มีฤทธิ์โมก็ให้มีแรงพุทธก็ให้กลา ท่าก็ให้แข็งยาก็ให้มีกำลัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอิติปิโสภควาติ